รถไปไส
กูขายแล้ว
เรื่องจริง
อืม กูสุดอีหลีช่วงนี้ กูก็เลยสิมาถามมึงไง ว่ามึงสิเอาจั่งใดต่อกับ YouTube สิเฮ็ดต่อหรือบ่เฮ็ดก็บอกกู ถ้าบ่เฮ็ดกูสิได้ไปหาเฮ็ดแนวอื่น
จักว่ะ เบิ่งลมก่อน
5 บาทมึงยังสิติดกูอยู่บ่บักห่านี่
บ่มีเงินอีหลีข่อยสุดแฮงบ่เห็นบ่ข่อยขายมอไซค์อยู่นี่นี่เจ้าข่อยได้เอาจักรยานมาใส่เนี่ย
มึงอย่าสิมาตั๋วกูพันหมู่มึงนั่นเขาจ่ายค่าซ่อมรถให้ผู้สาวเขา4,000 5,000เขายังไม่จ่ายอยู่
ผู้ใด
กับบักเกิบนั่นเลย กูเห็นว่าเงินยูทง YouTube มีหยังออกสปอร์ตคักเนาะ
มึงเฮ็ดกับกูจั่งซี้
อิหยัง
ใส่ว่าเงิน YouTube บ่ทันได้ออก มึงเอาเงินกูไปให้แม่ยิง ขนาดกูเป็นหมู่มึงมึงยังโกงกูได้อ่ะ นี่บ่คือสิ่งที่มึงเฮ็ดกับกูฮะ
ข้อยเห็นไอ้ดำเพิ่นว่าเพิ่นสิไปกรุงเทพตั่ว
ฮะ มื้อใด
มื้อนี้ล่ะ ว่างหั้น นั่นเด้บ่แม่นรถตู้เพิ่นสิออกไปแล้วบ่
ดำ ดำ บักดำ บักดำ กูขอโทษ
มึงเป็นบ้าบ่ แล่นนำรถตู้หาสิแตกหยัง ดีดบ่หรือจั่งใด ข่าวมึงมั่วอีหลี กูแค่ส่งข้าวสารไปให้แม่กูอยู่กรุงเทพ
จักล่ะ กูเห็นบักน้อยน้อยมันว่าแนวนั้นเนาะ
เออ แล้วมึงยังคุยกับน้ำหวานอยู่บ่นี่
บ่ บ่ได้คุยกันโดนล่ะ
กูว่าสิบอกมึงอยู่ ว่าชีวิตจริงอะมันบ่คือละครเดะ เขาเป็นฮอดสาวพยาบาล เขามีอนาคต เขาก็ต้องเลือกคนมีอนาคตคือเขา มึงคิดว่ามึงเป็นไผแค่ยูทูบเบอร์กระจอกกระจอกคนหนึ่งอะ มึงคิดว่าเขาสิเลือกมึงบ่ ปล่อยเขาไปละดีแล้ว โอ้ คนคือหลายแท้วะมื้อนี้
ปกติบ่ค่อยมีนะ
เอ้าเกือบดำเฮ้ยมาตอนไหนวะนี่กำลังกินนอนพอดีเลยว่ะ2-3 มื้อมื้อนี่ไอ้ขายดีแห้งว่ะลูกค้าส่วนมากมิแต่บอกว่ามาแต่ไอ้ตามมาจาก YouTube ของตัวว่ะอู้ดีใจหลายนั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนอยากหยังเอาเลยนั่งเลยนั่งเลยตามสบายตามสบายมื้อนี้ไอ้เลี้ยง
เฮ้ย
เต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยไอ้เลี้ยงเองบ่ยิ้มบ่ โอ้ว่ารอเลยเนาะ
อีหลีบ่ครับอ้ายห่อกลับได้บ่นี่
แม่น
โอ้ยบักห่านี่แค่นี้เกินพอแล้ว
เกรงใจนี่
เกรงใจ
นี่ไอ้สีดา
โอ้ยอย่าเมียความ
ตามสบายตามสบาย
ครับผม
บ่ย้าน
หมานหมานห่อหมาน
มามา
โอ้สะอาดแต่ว่าเฮ้ย สอนบ่ล่ะมึงอ่ะ ไม่สอนอยู่ไสคือหายาก
ฮัลโหลครับ อ๋อครับจำได้อยู่ครับ อ๋อเป็นหยังครับ อ๋อ ว่างอยู่ครับ ได้ครับได้ ขอบคุณครับ
ผู้ใดโทรมาวะ
ไอ้ลุง จำได้อยู่บ่
ลุงใด
คนที่รถพังนั่นนะที่ไปนอนบ้านกูมื้อนั้นน่ะ
อ้าวบ่
เออ
เลาโทรมาหยัง
เรามีงานให้เราเฮ็ด
อย่าว่า
อีหลี
เฮ้ยมานได้ว่ามื้อนี้ เฮ้ยแจ๋วอีหลีว่ะ
พอดีมีงานตัวใหม่เข้ามาที่เป็นงานปุ๋ย
น้ำครับไอ้
คือจังซี่
อิหยังนี่ มึงเป็นบ้าสติเอาเหล้าขาวมาเสิร์ฟแขกนี่ มึงเอาน้ำดีๆมาให้เพิ่นบ่เป็นบ่
ก็นี่ตัวเราดีแบบจวดน่ายเนาะ
สร้างหูจักความเนาะมึงนี่ไปเปลี่ยนมาใหม่ไป
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพอดีอ้ายมาคุยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้วล่ะ พอดีมันเป็นงานปุ๋ย แต่ว่าอ้ายรับบ่ได้พอดีอ้ายรับเจ้าหนึ่งเข้ามาแล้ว อ้ายก็เลย เสนอช่องมุโตเข้าไปนะ เขาก็สนใจอยู่ ตามนั่นเด้อไอ้ถ้าแล้วแล้วก็ส่งให้อ้ายเบิ่งแหน่ เออเดี๋ยวอ้ายไปก่อนเด้อ
ขอบคุณหลายๆครับไอ้
โอเคครับเดี๋ยวอ้ายไปก่อน
ขอบคุณหลายๆครับ
ขับรถดีๆครับ แน่ ยังอีบานแนมกูแนวนี้อีกแล้ว ไม่นะ ไม่นะกูจะไม่ตัดผมอีกแล้วสั้นนี่ก็ยาวบ่ทันแล้ว
เอ้ากูได้บอกแล้วว่าสิให้มึงตัดผมแหม
อิหยังบานคือแนมกูแปลกๆ
มื้อนี้กูสิพาไปเบิ่งหยัง เออเบิ่ง
อิหยังนี่
เปิดเบิ่งติโล
รถห่างผู้ใดนี่
บ้ารถห้างจั่งใด รถกูซื้อให้มึงเดะนี่
อยู่ว่า
ดี
มึงซื้อให้กูนะ เฮ้ย เรื่องจริงวะเนี่ย
เอ้ากูสิตั๋วมึงหยัง
มึงเงินไปใส่
เงิน YouTube มันออกย้อนหลัง
อีหลีวะ
เออ
เฮ้ย กูลองขี่ดิวะ
เอ้ารถมึงมึงสิเฮ็ดหยังก็ได้ตั่ว
เฮ้ย
ขี่ไปรับเด็กก็ได้ตั่ว
เฮ้ยแจ๋วว่ะเพื่อน กูต้องใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้วบ่วะ
เออตัวนี้ล่ะ
ใส่ตัวอื่นบ่ได้บ่วะมันร้อนแหม
ตัวนี้ล่ะ คาแรกเตอร์ของมึงไงนี่
มึงนัดมาบ่
บ้าติ กูบ่ได้คุยกับเขาโดนแล้ว
ติดต่อบ่ได้เลยน้อ โทรก็บ่รับ เฟซก็บ่ตอบ
มาอิหยังฮอดพี้
ก็เขาว่าสิเอาค่าซ่อมรถมาให้เจ้าของไง อื้อ เอาไปติล่ะ
เงินกูแล้วเนาะนี่เนาะ สบายใจแล้ว เคลียร์กันเองกันสู
ขอบคุณเกิบหลายหลายเด้อ ที่ช่วยเขาซุอย่างเลย หวังว่าเราสิเป็นหมู่ที่ดีต่อกันเนาะ คันซั้น ขอกลับก่อนเด้อ บาย
5 4 3 2 Action
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนผมแบล็คกี้อินดี้อีสานนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูแบบธุรกิจทุ่งนาร้อยล้านของเรานะทุ่งนาของเรานี่เขียวขจีจริงๆเพราะเราใช้ปุ๋ยดีไงนี่ไงปุ๋ยตัวเนี้ยปุ๋ยตากระต่ายเซิงกันโอ้โหดีจริงๆดีมากๆใช้แล้วแบบโอ้โหนานี่แบบว่าข้าวหลายมากเลยแบบได้หลายกิโลมากเลยนะได้เป็นตันๆเลยนะต่อไร่ต่อนานะแบบมันดีจริงๆนะพี่น้องนะ
โอ้ยพวกสูเฮ็ดหยังมันคือบ้านคือเมืองเขาเนาะ
เจ้าบ่เข้าใจดอกเจ้าบ่อินดี้
เจ้าบ่เข้าใจดอกเจ้าบ่อินดี้
เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผสิเฮ็ดอีหยังข่อยกะเฮ็ดตามใจ บ่ได้เฮ็ดหยังไปหนักหัวผู้ใด บ่มีสตางค์แต่ข่อยต้องมีสไตล์ ใช้ชีวิตแบบบ่ได้สนผู้ใดหากไผบ่พอใจ ต้องขออภัยในความอินดี้
เอ้า เกิบ
ออกไปหาเสิ
มึงไปมานี่เพื่อน
นกับเสียงดนตรี เงินกะบ่มี แต่ว่า ใจมันมัก หน้าฮ้านรถแห่ เต้นกวนตีนดีนัก
มันแค่ขึ้นไม่ยากนะแต่คำว่ามันขึ้นไม่ยากเลย
อันนี้ตัวสีร่องพวกกันสี
จังแม่นมึง
เพราะที่เรา
ร่องอีกอัน
คัก
ขึ้นมากทั้งเลยแต่ว่าจะเห็น
โอ้ยบักตอบพังยาง เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผ สิเฮ็ดอิหยังข่อยกะเฮ็ดตามใจ บ่ได้เฮ็ดหยังไปหนักหัวผู้ใด บ่มีสตางค์แต่ข่อยต้องมีสไตล์ ใช้ชีวิตแบบบ่ได้สนผู้ใดหากไผบ่พอใจ ต้องขออภัยในความอินดี้ เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดี้กะข่อยมันอินดี้ข่อยบ่คือไผ สิเฮ็ดอิหยังข่อยกะเฮ็ดตามใจ บ่ได้เฮ็ดหยังไปหนักหัวผู้ใด บ่มีสตางค์แต่ข่อยต้องมีสไตล์ ใช้ชีวิตแบบบ่ได้สน